วันนี้ผมจะมา spoil หนังเรื่อง Mother's Day ในปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อลูกชายถูกจับตัวไปโดยแก๊งอันธพาลคุณแม่นั้นต้องไปตามกลับบ้าน แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนคุณผู้ชมนั้นกดไลค์คนละทีนะครับให้กับวิดีโอผมหน่อยนะครับ เริ่มเรื่องเนี่ยเราจะได้รู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่านีน่าที่กำลังซื้อเบียร์อยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง หลังจากที่เธอซื้อเบียร์เสร็จก็ไปเจอกับกลุ่มนักเลงกลุ่มหนึ่งที่กำลังยืนเตาะสาวอยู่ นีน่าเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปห้าม และก็บอกพวกวัยรุ่นกลุ่มนั้น ว่าทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนะ พอพูดจบนีน่าเนี่ยก็เดินไปต่อ แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มชายวัยรุ่นนั้นจะไม่พอใจก็เลยเดินตามเธอไป แต่เจ๊แกเนี่ยก็ไม่กลัวครับ ถามกลับไปว่านับเป็นหรือเปล่าระยะนะชายคนนั้นก็ทำหน้างงๆครับระยงระยะอะไร เจ๊แกเนี่ยก็เลยพูดต่อนะครับบอกว่าสองเมตรยี่สิบ สองเมตรสิบ พอถึงสองเมตรสิบแค่นั้นแหละ เจ๊แกเนี่ยก็ปากระป๋องเบียร์อัดหน้านะครับทำให้ชายคนนั้นเนี่ยหลับกลางอากาศไปเลย เมื่อกลุ่มวัยรุ่นนั้นเห็นเพื่อนโดนกระทืบนะครับเขาก็เลยวิ่งกรูเข้ามาหา เจ๊แกเนี่ยก็เลยปาอัดล้มไปอีกคนนึง กลุ่มวัยรุ่นเมื่อกี้เมื่อเดินถึงตัวเจ๊นะครับก็ควักมีดมาโชว์ แต่เจ๊แกเนี่ยก็ไม่กลัวครับ เจ๊แกเนี่ยก็ปัดเป้าในการใช้กระป๋องเบียร์ และก็ฟาดด้วยกระป๋องเบียร์จนชายคนนั้นเนี่ยล้มลงครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็วิ่งกรูเข้าใส่เจ๊ เจ๊แกเนี่ยก็เลยใช้ถุงพลาสติกที่ใส่กระป๋องเบียร์อยู่เนี่ยฟาดเข้าไปที่หน้าจนล้มทั้งยืนครับ ทั้งสามคนเนี่ยดูท่าจะไม่ดี ก็เลยเข้าไปลุมเจ๊ซะเลยครับ เจ๊แกเนี่ยก็เลยจัดให้ ต่อยคนแรกเตะคนที่สองเลยเอาถุงพลาสติกนั้นรัดคอคนที่สามครับ สู้กันอยู่นานกว่าจะเอาเจ๊แกนอนลงไปกับพื้นเนี่ย อันนี้สามต่อหนึ่งเด้อเฮ้ย แต่ตำรวจนั้นก็ดันมาซะก่อนครับ พวกนักเลงเนี่ยก็เลยรีบกลับไปซะก่อน ส่วนเจ๊แกเนี่ยก็โดนหนักอยู่ เบียร์ก็ไม่ได้กิน แถมยังโดนกระทืบอีก ส่วนหนุ่มผิวดำคนนี้ชื่อว่าแม็กซ์ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังโดนครอบครัวนั้นเซอร์ไพรส์วันเกิดอยู่ ในวันเกิดอายุครบ สิบเจ็ด ปี แต่ตอนที่ฉลองวันเกิดอยู่นั้นเนี่ย เจนีน่าเนี่ยก็ใช้กล้องส่องทางไกลแอบมองแม็กซ์อยู่ไกลๆครับ ทุกๆปีในวันเกิดของแม็กซ์นั้น เธอจะมาแอบมองอยู่เป็นประจำครับ อันที่จริงแล้วแม็กซ์นั้นเป็นลูกชายแท้ๆของเธอเองครับ แต่มีเหตุผลบางอย่างเนี่ยที่ไม่สามารถบอกกับแม็กซ์ได้ครับ ได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆ แล้วชายคนที่นั่งอยู่ในรถด้วยเนี่ยก็เป็นคนมาจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษของนาโต้ที่มาคอยดูแลนีน่านะครับ หลังจากที่เธอแอบดูลูกชายเสร็จ เธอก็ขับรถไปที่หลุมศพของตัวเอง ตอนนี้เนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่านีน่านั้นเนี่ยถูกลงบัญชีว่าเธอนั้นเสียชีวิตแล้ว ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับ นีน่านั้นใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการติดตามแม็กซ์อยู่ห่างๆ แต่เหตุการณ์เนี่ยก็เริ่มวิกฤตเมื่อแม็กซ์นั้นถูกกลุ่มชายสวมไอ้โม่งจับตัวไป ไม่นานนีน่าก็รู้ข่าว เธอนั้นขับรถไปหาคนที่ดูแลเธอเพื่อขอให้ช่วย ตัดกลับมาที่คนของนาโต้ ตอนนี้กำลังพึมพำเกี่ยวกับค่าเลี้ยงดูบุตรที่ตัวเองนั้นจะต้องจ่าย ถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ย อีกฝ่ายนั้นจะไม่ให้ลูกสาวนั้นมาเยี่ยม นีน่านั้นขอให้ช่วยไปสืบเห็นว่าคนของนาโต้นั้นรู้จักกับตำรวจ แต่ตาลุงนาโต้นั้นก็บอกว่าคุณก็รู้ว่าผมนั้นไม่สามารถแทรกแซงการสืบสวนได้ ผมขอเรียกเป็นตาลุงนาโต้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าทั้งเรื่องเนี่ยเราไม่รู้จักชื่อเขาเลยครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วนะครับ เจนีน่าเนี่ยก็ทำหน้าดุขู่ไปทีนึง แล้วก็หายตัววับไปเลยครับ หลังจากนั้นเธอก็ไปตามสืบข้อมูลเพิ่มเติมที่บ้านแม็กซ์แต่ก็ไม่ได้อะไรครับเพราะว่าคนที่บ้านแม็กซ์นั้นกลับมาจากการแจ้งความคนหายพอดีไม่นานตาลุงนาโต้ก็ได้เรื่องครับเขาไปเอาหลักฐานเป็นบันทึกเสียงในมือถือของแม็กซ์มาให้นีน่าฟังครับเสียงที่บันทึกนั้นบอกว่าเป็นการแก้แค้นของชายที่ชื่อดูชานรากันครับที่จะแก้แค้นให้พ่อของเขาที่โดนนีน่าฆ่าตายนีน่านั้นนะครับมีฉายาว่ากิกิโมราครับในตอนนั้นเองนะครับนีน่าเนี่ยคิดว่าตาลุงนาโต้นั้นทำข้อมูลของนีน่าหลุดครับแต่ตาลุงนาโต้นั้นก็ปฏิเสธ ตัดกลับมาที่หน่วยข่าวกรองของนาโต้ที่กำลังประชุมเกี่ยวกับการทลายแก๊งที่เป็นอันตรายต่อประเทศครับโดยการซักฟอกเงินผ่านประเทศโดยใช้คนที่มีฉายาว่าโฉมงามที่เป็นเอกอัครราชทูตนะครับโดยเธอนั้นเนี่ยรับเงินสีเทาจากลูกค้าในโปแลนด์แล้วส่งเงินข้ามประเทศเพื่อถอนมาเป็นเงินสะอาดแล้วแบ่งให้ฝ่ายปกครองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ารายแรกของโฉมงามก็คือวีโต้โวโตเมเตอร์ครับเขาเป็นหัวหน้าแก๊งที่มีความโหดและความโรคจิตเขานั้นจากการสังหารพ่อตัวเองนะครับแล้วก็เอาหัวพ่อของตัวเองนั้นมาดองในขวดโหลแล้วก็ชอบคุยกับพ่อตัวเองอยู่เป็นประจำเขานั้นชอบแต่งกายเปลือยและมีแค่สายรัดแหนมตุ้มจิ๋วเพียงแค่นั้นครับ โวโตนั้นมีลูกสมุนที่ชื่อว่าติตุส ติตุสคอนโอกาหัวหน้าของฝ่ายลักลอบค้ามนุษย์ครับ และคนสุดท้ายเนี่ยก็มีฉายาว่ากระบองเหล็กเป็นพ่อค้ายาทั้งยาไอซ์ยาบ้าคริสตัล และก็เปิดคลับพวกนาโต้นั้นจะทลายแก๊งนี้ทั้งหมดครับ ตัดกลับมาที่นีน่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังนั่งดูกล้องวงจรปิดตอนที่ลูกชายของเธอนั้นถูกจับตัวไป ตาลุงนาโต้ก็บอกว่าคนที่จับตัวลูกชายของนีน่าไปนั้นเป็นคนของโวโตโวโตมิเตอร์ และยังบอกนีน่าอีกว่าอย่าไปยุ่งเลยแน่นอนครับนีน่านั้นเธอไม่ฟังอยู่แล้ว ตัดกลับมาที่กระบองเหล็กตอนนี้เนี่ยกระบองเหล็กนั้นกำลังสั่งสอนลูกน้องที่ไม่ได้เรื่องอยู่แต่จู่ๆเนี่ยก็มีเสียงกระแอมมาจากข้างหลัง แล้วนีน่าเนี่ยก็เดินเข้าไปหาและถามว่าเด็กคนนั้นอยู่ไหน แต่กระบองเหล็กเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมทางเพศถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่อัดผู้หญิงเจนีน่าเนี่ยก็เลยรำคาญครับเอามือเนี่ยบีบจมูกแม่มเลยก็เลยทำให้กระบองเหล็กนั้นหัวเสียโยนนีน่าเข้าไปในห้องนีน่านั้นลุกขึ้นยืนเผชิญหน้ากับแก๊งของกระบองเหล็กทั้งแก๊งโดยไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อยเจนีน่าเนี่ยเปิดโดยการเอาไข่ในแผงปาอัดหัวเหม่งๆของพวกนั้น และหลบกระบองเหล็กแบบเท่ๆ จากนั้นเนี่ยก็ฟาดคนพวกนั้นด้วยกระทะเหล็กที่แขวนอยู่ตามด้วยมีดปอกผลไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะสลับกับกระทะที่ถืออยู่แล้วก็เตะกระทะที่ตั้งไฟใส่กำลังเสริมที่วิ่งเข้ามาแล้วก็แทงหัวคนด้วยแครอท และก็ปาแป้งอัดใส่อีกคนให้เสียหลักตามไปด้วยใช้ค้อนทุบเนื้อทุบไปเน้นๆที่หัวจากนั้นใช้ที่เปิดไวน์เนี่ยเสียบเข้าไปที่กระบาล แล้วเดินไปถามว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่ไหนเธอเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าเด็กคนนั้นเนี่ยอยู่ที่ตีตุสพวกเขานั้นแค่รับหน้าที่มาจับเด็กก็แค่นั้นหลังจากได้ที่อยู่เจนีน่าเนี่ยก็ขับรถตรงไปหาตีตุสทันที ตัดกลับมาที่โวโตที่กำลังยืนคุยกับหัวของพ่อตัวเองอยู่ กับชุดตัวเก่งของเขา แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีสายโทรเข้า เป็นสายของดูชานรากันที่ถามถึงพัสดุ โวโตนั้นเนี่ยบอกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยอยู่กับเขาแล้ว ดูชานรากันเนี่ยก็เลยบอกว่าอีกสองวันนั้นเขาจะมารับตัวเด็กไป ส่วนเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง เขาจะจ่ายทีหลังหลังจากได้ตัวเด็กแล้ว แต่ในตอนที่คุยกันอยู่ ในเวลาเดียวกันนั่นเอง นีน่าเนี่ยกำลังกระทืบพวกของตีตุสอยู่ จนเธอนั้นได้ไปเจอกับลูกชายของตัวเอง ที่โดนมัดอยู่ก็เลยพลาดท่า โดนเก้าอี้เนี่ยตีเข้าจากด้านหลัง ตีตุสนั้นก็มัดตัวนีน่าแล้วก็รีบโทรไปรายงานโวโตโดยทันที ในเวลาเดียวกันนั่นเอง นีน่าเนี่ยใช้ขาที่มีตะปูติดอยู่ แก้มัดของตัวเอง แล้วหนีไปได้ครับ แต่ตีตุสนั้นไม่รู้ตัวนะครับ และเขาเนี่ยก็เลยโทรไปรายงานโวโตว่ามีคนเนี่ยมาบุก เป็นผู้หญิงเพียงแค่คนเดียว แต่ตีตุสนั้นได้ควบคุมสถานการณ์ไว้แล้ว เมื่อโวโตนั้นไปถึงที่เกิดเหตุ โวโตนั้นกลับไม่เจอนีน่าและก็ลูกชายครับ ตีตุสนั้นเนี่ยก็เลยโดนโวโตนั้นลงโทษ โดยการใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตเข้าไปที่หัวจนตายคาที่ครับ ตัดกลับมาที่นีน่าตอนนี้เนี่ยแม็กซ์กำลังถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณนั้นเป็นใคร แต่นีน่านั้นก็ตอบไม่ได้ครับ จนแม็กซ์นะครับไม่ไว้ใจครับ เลยพยายามหนี แต่นีน่าเนี่ยจับตัวไว้ได้ทัน และก็บอกกับแม็กซ์ว่าถ้าเกิดว่าแม็กซ์นั้นหนีไป พวกมันเนี่ยจะฆ่าแม็กซ์ และก็รวมถึงนีน่าด้วย ถ้าเกิดว่าเธอตายก็ไม่มีใครช่วยแม็กซ์ได้ แม็กก็เลยใจเย็นนะครับ แล้วก็เดินตามนีน่าเข้าไปยังที่ซ่อนครับ หลังจากที่โวโตฆ่าตีตุสเสร็จ ก็พยายามออกตามหานีน่านะครับ โดยการใช้กล้องวงจรปิด และเขาเนี่ยก็ได้กำชับนะครับว่าห้ามบอกลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ โวโตนั้นได้ต่อสายไปหาโฉมงาม เพื่อรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น บอกว่ามีผู้หญิงเพียงคนเดียวเข้ามาบุก แล้วชิงตัวเด็กไป โฉมงามนั้นถึงกับอึ้งว่าแค่ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยนะ หลังจากที่โฉมงามนั้นคุยเสร็จ เธอกับลูกนั้นก็ได้นั่งดูกล้องวงจรปิด แล้วก็ตกใจว่าคนนั้นเนี่ยก็คือกิกิโมรา เธอก็เลยสั่งให้ลูกชายของเธอนั้นติดต่อกับสายลับคนหนึ่งครับ ตัดกลับมาที่ตะลุงนาโต้ ตอนนี้เนี่ยลูกสาวเขามาเยี่ยมที่บ้านครับ แล้วก็กำลังจะกลับ ตะลุงนาโต้นั้นก็ขอให้ลูกเนี่ยเรียนต่อมหาลัยใกล้ๆกับบ้าน จะได้อยู่ด้วยกัน แต่เหมือนลูกสาวนั้นจะไม่เอาด้วยครับ ก็เลยทำให้ตะลุงนาโต้นั้นดูเครียดเอามากๆเลย แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายของนีน่าที่บอกให้ตะลุงนาโต้นั้นโทรไปปลอบครอบครัวของแม็กซ์หน่อย ตะลุงนาโต้เนี่ยก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยเธออยู่ไหน นีน่านั้นก็ไม่ตอบครับ และลุงนาโต้เนี่ยก็ยังพูดอีกว่าโวโตเนี่ยไม่ปล่อยเธอไปแน่ กลับมาที่นีน่า หลังจากนีน่านั้นมาถึงบังเกอร์ ก็นอนพักผ่อนเอาแรงกับแม็กซ์ แต่ตอนที่นีน่าหลับอยู่เนี่ยแม็กซ์แอบใช้โทรศัพท์ของนีน่าโทรไปหาที่บ้าน หลังจากที่นีน่านั้นจับได้นะครับแม็กซ์เลยโวยวายบอกว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ นีน่าก็เลยบอกว่าเธอนั้นรู้จักกับพ่อแท้ๆของแม็กซ์ พ่อของแม็กซ์นั้นไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุ พวกมันเนี่ยฆ่าพวกเราทีละคน รวมถึงฉันด้วย คำว่าพวกมันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าหมายถึงพวกของโวโตหรือเปล่า หนังเนี่ยมันไม่ได้บอกไว้ครับ พอพูดจบนีน่าเนี่ยก็ได้ยื่นกล่องเหล็กเก่าๆให้กับแม็กซ์ดู แต่ยังไม่ทันได้ดู ก็มีคนนั้นมาตัดไฟบังเกอร์ไปซะก่อน นีน่าเนี่ยก็เลยพาแม็กซ์ไปหลบอยู่ใต้ท่อ แล้วเธอก็หลบอยู่อีกห้องนึง แล้วคนที่บุกเข้ามาเนี่ยก็คือลูกสมุนของโบโต พร้อมกับอาวุธครบมือ หลังจากที่เข้ามาไม่กี่วิทั้งคู่นั้นก็ได้กระหน่ำยิง จนพรุนไปทั้งห้อง ยิงไปยิงมาจนกระสุนหมด หลังจากกระสุนหมดเนี่ย เจนีน่าก็โผล่มาจากห้องที่ซ่อนอยู่ ชกเข้าไปที่ขาของผู้หญิง แล้วก็ทุ่มลงกับพื้น หลังจากนั้นเนี่ยก็เตะปลายกระบอกปืน เพื่อเปลี่ยนวิถีของกระสุน และชกเข้าไปที่หน้า แล้วก็หันปากกระบอกปืนเนี่ยเข้าไปจ่อที่คางแล้วก็ลั่นไก หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เดินไปหาแม็กซ์ และก็บอกให้แม็กซ์นั้นรออยู่ตรงนี้อย่าไปไหน นีน่าเดินถือปืน เอ เค ที่ได้มาจากผู้หญิง เดินออกมากราดยิงพวกโบโตที่ยืนรออยู่ที่รถ จนรถนั้นระเบิด แล้วเธอก็วิ่งเอาปืนเนี่ยกระทุ้งกับกุญแจประตู เพื่อเข้าไปหาจุดที่ได้เปรียบจากโกดัง แต่ตอนที่เข้าไปนั้นเธอโดนยิงที่หัวไหล่จนล้มลง หลังจากที่เธอโดนยิงเนี่ยกระสุนมันเฉี่ยวไปโดนโซ่ที่ล็อกประตูอยู่พอดี ประตูนั้นก็เลยเปิดออก นีน่าเนี่ยวิ่งเข้าไปในโกดัง และสไลด์ตัวลงไปหลบที่ชั้นล่าง พวกสมุนเนี่ยก็วิ่งตามพยายามยิงลงไปที่ชั้นล่าง แต่ตอนที่กำลังยิงอยู่นั้น นีน่าโผล่มาจากอีกฝั่งหนึ่ง แล้วใช้เชือกเนี่ยรัดขา ดึงพวกลูกน้องของโบโตเนี่ยลงไปอีกชั้น เพื่อจัดการทีละคน เมื่อเพื่อนของเขาเนี่ยตกลงไปชั้นล่าง พวกนั้นเนี่ยก็ก้มตามไปนะครับ ก็เลยโดนนีน่านั้นปามีดเข้ามาที่หัว คนที่พยายามก้มหาอีกเนี่ยก็โดนปืนเนี่ยยิงสวนขึ้นมา ในเวลาเดียวกันนั่นเองเนี่ยนะครับ แม็กเนี่ยก็เปิดกล่องเหล็กออก แล้วก็รู้ว่านีน่านั้นคือใคร ตัดกลับมาที่นีน่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังเผชิญหน้ากับโบโต โบโตนั้นใช้ที่ช็อตไฟฟ้านั้นเป็นอาวุธ นีน่าเนี่ยวิ่งตะโกนใส่อย่างสุดเสียง แล้วก็เอามีดฟันไปที่โบโต แต่โบโตนั้นหลบได้ แล้วก็เอาที่ช็อตไฟฟ้านั้นช็อตสวนกลับไป ทั้งคู่เนี่ยแลกหมัดกันอยู่สักพัก จนโบโตนั้นเสียท่าถูกจับทุ่ม แต่ตอนที่จะล้มลงนั้น โบโตได้เอาปืนช็อตไฟฟ้า ยิงเข้าไปที่นีน่าจนเธอนั้นล้มลงกับพื้น โบโตเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหา พร้อมกับหัวเราะเยาะไปด้วย ในตอนนั้นเองเนี่ยนีน่าเนี่ยก็ใช้สายปืนช็อตไฟฟ้าที่ปักไว้กับตัวเธอนั้น แทงเข้าไปที่ขาของโบโต แล้วใช้เท้านั้นเกี่ยวเข้าไปที่คอ พร้อมกับสายไฟของปืนช็อตไฟฟ้า จนโบโตนั้นขาดอากาศหายใจตาย ตัดกลับมาที่บ้านของโบโต ชายสวมไอ้โม่งกับชุดเกราะของตำรวจนั้นกำลังขนเงินสีเทาของโบโตนั้นขึ้นรถครับ แล้วก็ตัดกลับมาที่แม็กซ์ ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินออกมาจากบังเกอร์ เพื่อกลับไปที่บ้านครับ แต่ในระหว่างทางนั้นดันไปเจอกับลูกชายของโฉมงามเข้าให้ ก็เลยโดนจับตัวไปอีกรอบนึง หลังจากนั้นไม่นาน นีน่าเนี่ยก็ได้ตามไปที่บ้านของแม็กซ์ด้วยความเป็นห่วง แต่ปรากฏว่าแม็กซ์นั้นไม่ถึงบ้านครับ โดนจับไปซะก่อน หลังจากนั้นนีน่าเนี่ยก็ได้สลบไป สองสามีภรรยานั้นก็เลยช่วยนีน่าเอาไว้ หลังจากนีน่านั้นฟื้นตัวก็มีสายโทรเข้ามาหานีน่า ปลายสายนั้นก็คือโฉมงาม โฉมงามนั้นบอกว่าเงินของโบโตนั้นถูกขโมยไปโดยคนของนาโต้ เธอมีเวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมง ในการนำเงินนั้นกลับมาให้เธอ ตัดกลับมาที่ลูกชายของโฉมงาม ตอนนี้เนี่ยกำลังเล่นหมากรุกอยู่กับแม็กซ์ ดูเหมือนว่าลูกชายของโฉมงามนั้นจะถูกใจแม็กซ์ไม่ใช่น้อยครับ แล้วก็กลับมาที่นีน่าอีก ตอนนี้เนี่ยเธอกำลังขอให้ตาลุงนาโต้นั้น ช่วยเธอนั้นเข้าไปในห้องส่วนกลางของกรมตำรวจครับ แต่ตาลุงนาโต้นั้นก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่สำนักงานกลางนั้นมีตำรวจนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่นีน่านั้นก็ไม่ฟังครับ แต่ในตอนที่เธอนั้นเดินออกไปจากรถจู่ๆเนี่ยตาลุงนาโต้นั้นก็ขับรถชนเธออย่างจัง หลังจากที่นีน่าฟื้นนะครับเธอเนี่ยก็ถูกจับมัดโดยคนของนาโต้ นีน่านั้นถูกพาตัวไปบังคับให้ขุดหลุมฝังตัวเอง นีน่าเนี่ยก็เลยถามว่าดูชันรากันก็คือตัวปลอมใช่ไหม ทั้งหมดนั้นมันเป็นแผนของตาลุงนาโต้ที่สร้างหลักฐานปลอม เพื่อให้นีน่านั้นไปถล่มแก๊งของโวโต และเขาเนี่ยก็จะใช้จังหวะนั้นฉกเงินแล้วก็หนีไปนั่นเอง และก็แน่นอนนะครับสองคนนั้นก็เอานีน่าไม่อยู่ครับ หลังจากที่นีน่าฆ่าเพื่อนๆของตาลุงนาโต้จนหมด ตาลุงนาโต้เห็นท่าไม่ดี ก็เลยขับรถขนเงินและหนีไปครับ แต่ก็หนีนีน่าไม่พ้นนะครับ นีน่าเนี่ยใช้ปืนพกยิงไปที่ล้อจนรถนั้นเสียหลัก ตาลุงนาโต้เนี่ยก็เลยวิ่งหนีลงจากรถ นีน่าเนี่ยก็วิ่งตาม แต่รถขนเงินเนี่ยดันมาระเบิดใส่นีน่าซะก่อน ก็เลยทำให้ตาลุงนาโต้นั้นหนีไปได้ หลังจากนั้นนีน่าก็เก็บเงินที่เหลือไปคืนให้กับโฉมงาม แต่ดูเหมือนว่าโฉมงามนั้นจะไม่พอใจนะครับ เพราะว่าเงินที่เหลือเนี่ยมันเหลือเพียงแค่นิดเดียว โฉมงามนั้นกะจะฆ่านีน่าทิ้ง แต่ลูกชายนั้นก็ได้ห้ามเอาไว้ครับ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยรอดตัวไป แต่ตอนที่นีน่ากับแม็กซ์นั้นกำลังจะนั่งรถกลับบ้าน อยู่ๆเนี่ยตาลุงนาโต้นั้นก็ขับรถพุ่งชนเข้าอย่างจัง จนรถนั้นได้พลิกคว่ำครับ หลังจากนั้นตาลุงนาโต้เนี่ยก็เอาปืนที่พกมาเนี่ยยิงซ้ำเข้าไปที่รถ นีน่ากับแม็กซ์แล้วก็คนขับเนี่ยก็พยายามตะเกียกตะกายออกมาจากรถ แล้วก็เอารถที่พลิกคว่ำอยู่เนี่ยเป็นกำบังครับ แล้วก็หลบกันไปหลบกันมาอยู่สักพักหนึ่งตาลุงนาโต้เนี่ยก็ดักทางได้ครับ แต่โชคดีกระสุนเนี่ยดันหมดซะก่อน นีน่าก็เลยใช้โอกาสนั้นเนี่ยปัดปืนทิ้ง แต่ก็โดนตาลุงนาโต้นั้นต่อยสวนกลับ แล้วก็เอาปืนอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยที่พกมากะจะยิงนีน่า แต่แม็กซ์นั้นได้พยายามเข้าไปแย่งปืน เลยทำให้นีน่านั้นเห็นโอกาสปลดอาวุธของตาลุงนาโต้ แล้วก็ต่อยตาลุงนาโต้นั้นนอนกองลงไปกับพื้น แล้วก็เอาปืนนั้นจ่อเข้าไปที่หัว แต่แม็กซ์นั้นห้ามนีน่าไว้ไม่ให้ยิง นีน่าเนี่ยก็เลยเปลี่ยนจากยิงเนี่ยกลายเป็นต่อยแทนครับ เล่นเอาตาลุงนาโต้นั้นสลบคาที่ หลังจากนั้นเนี่ยนีน่าก็มาส่งแม็กซ์ถึงที่บ้าน ทั้งคู่นั้นได้กล่าวลากัน ไม่กี่วันถัดมาเนี่ยแม็กซ์นั้นก็ได้มาเยี่ยม ทั้งคู่นั้นนั่งกินข้าวกัน แม็กซ์นั้นอยากรู้เรื่องพ่อของเขาให้มากขึ้น แต่นีน่านั้นก็ยังไม่ทันได้พูดนะครับ ก็มีหญิงปริศนาเดินเข้าไปที่ห้องครับ นีน่าเนี่ยก็ได้ระวังตัวตามปกติ แต่คนที่มานั้นก็คือแม่ของนีน่าเอง แม่นีน่าเนี่ยบอกกับเธอว่าทุกอย่างนั้นกำลังจะเลวร้ายลง แต่โชคดีนะที่เธอนั้นมาแล้ว ส่วนตาลุงนาโต้นั้นก็โดนจับโดยองค์กรของตัวเอง แล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จบลงครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ